ครับตอนนี้เราอยู่กับนายโพ
นะครับทุกท่านนะ
Channel นะครับผม
หลังจากเราดำนาเสร็จแล้วนะครับ ฝนก็ได้ตกชุ่มฉ่ำลงไปแล้วนะ แต่ทีนี้ FC ทุกท่านเราจะมาดูว่าเราดำนาผ่านไปประมาณกี่กี่วันนะอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
ไปดูหน่อยไปไปดู อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ข้าวที่เราดำเนี่ยมันติดหรือยังนะครับ
ตอนนี้ทั้งทำอะไรนะครับผมเอาไปดูก่อนไปดูก่อน
เดี๋ยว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 จอดกันคอยเพิ่งเห็น
ไปดูก่อน ไปดูไปดูไปดู
เขามาแต่ย่ำไหนคอยก็ไม่เห็นรถเขามา แสดงว่ารถรถคันนี้ในล่องหนนั่นนี่เด้
ไปอยุ ไปอยู่ใสมา นายไปอยู่ไหนมา
อะไรคะ
ล่องหนมาบ่หรือว่าจังไหนคือบ่เห็นรถเขา
เอ้า เพื่อสิไลฟ์สดไลฟ์แล้วบ่
ขี่รถมาตัว
ไปแล้วนู่นน่ะ
อ้าวเหรอ
เที่ยวไรอยู่
อะไรอะไรทุกค้น
โอ เดี๋ยวนะ
ในโพที่จะจะพาไปไหนไม่รู้
จะไปอะไรคะเบรกกระทันหัน
ทำไมทำไมถึงมาที่นี่มันเหงาหรือเปล่า
เหงา
เหงา
อยู่พุ่นเหงาบ่
เหงา เหงา
เหงา
มันบ่มีหยังบ่
บ่
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
มันเงียบ
เจ้าเจ้ามาเบิ่งแล้ววะสะ
สม ถ้า ถ้าสมมุติ
ไม่ไม่มีไม่มีเสียงรถ
เขาอีกด้วยฮอน
แกลกแกลกแกลก
ถ้าสมมุติ อันนี้ถามเป็นส่วนตัวนะ
ไม่ได้ยินเสียง
ค่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับอันนี้นะ
รถเบรก
สมมุติลุงป้าย้ายออฟฟิศมาอยู่ที่นี่จะจะจะมาทำงานได้ไหม
มา
ก็ต้องได้แหละเนาะ
อ๋อก็ต้องทำที่พักที่นี่อะเนาะ
ใช่แต่ว่าต้อง
อืม
ต้องหาที่พัก
หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่
ฮะ
ต้องหยุดเสาร์อาทิตย์
อ๋อต้องอยู่เสาร์อาทิตย์
อืม
ไม่ได้หรอกคิดถึงผู้ชาย
อ้าว
เอาก็เอามาด้วยสิ
มาไม่ได้
ฮะ
มาไม่ได้
โอ้ถ้างั้นก็คงจะต้องสลับกันเนาะเนาะถ้า
ทำเวรเหรอ
ต้องต้องทำเวรแบบเอ่อวันนี้มาออฟฟิศนี้อีกพรุ่งนี้อีกไปสมมติว่าอาทิตย์นี้มาออฟฟิศนี้อาทิตย์โน้นไปออฟฟิศโน้น
มาอยู่ในรถ
มาอยู่นี่รถบอกว่าแสดงว่านี่อยากอยู่นี่เนี่ยนะ
มันเนี่ยอืม
<laughs> เพิ่นเหงาได้อยู่บุญเนี่ย
ไปเห็นแล้วบ่
เออ ฮะ
ไปเห็นแล้วบ่
เฮ้ยแปลนเออเตอเท่านั้นแล้ว
อืม
เออก็สิเหงาอยู่นั่นแหละเนาะ
มันเงียบมันเงียบอยู่นะมันเงียบ
พี่เอ็มไปจัดการหมดแล้วเมื่อวาน
อืม
มันเงียบ เงียบจริง
โอ้ได้ข่าวว่าขึ้นบ้านใหม่เนาะโอ้แมนอยู่เพิ่นขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็บ่อยากปาบ้านมาแล้วเว้ย
เออขึ้นบ้านใหม่เด้
เอออุตส่าห์เฮ็ดบ้านอย่างอย่างงามแล้วมันสิมาอยู่นี่ก็คิดจังใดอยู่ได้เนาะ
บ้านคาเฟ่ใช่ไหม
เออ
บ้านคาเฟ่
มินิมอล
แสดงว่า ต้องทำอีกหลังแล้วล่ะอยู่ตรงนี้
สไตล์มินิมอลมินิมอล
โอ้ย
เดี๋ยวกำลังจัดสวนนะพี่เอ็ม
อืม
ต้อง
เดี๋ยวรอแบบ
ต้องไปอัปเดตเนาะถ้าไปกกอก
ใช่ เดี๋ยวถ้าไปอีกรอบหน้าจะเป็นสถานที่ถ่ายรูปแล้วนะ
อ๋อ
อืม จะปลูกต้นไม้
หรือว่าจะรกหนักกว่าเดิม
อืม
กลัวรกมากกว่า
อันนอนนอนหรือยังบ้านใหม่
นอนแล้ว
นอนแล้วค่ะ
ฝันไหม
เป็นฝันเลย
โอ้ไม่ฝัน
นอนหลับสบายมากไม่ได้ยินเสียงรถ ไม่เหมือน ไม่เหมือนที่กกตูมอันนั้นติดถนนได้ยิน
เออ ใช่ถ้า
อ๋อ
เสียงรถ
ติดถนนมันจะ
มันได้ยินเสียงรถ อันนี้มันเป็นกระจกด้วยเนาะ มันเงียบทึบเลย
มันอยู่
ใช่ค่ะ
โอ
ในทางซอยด้ว้ยเนาะ ได้ยินเสียงแพะไหมอุ้ย
ใช่ อะไรนะ อะไรนะ
อ่าเล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว
แนนเล่นแอนแล้ว
เอาแอดแอดนั้นไปไหนทำไมไม่มาแอดอ้อไปไหน
แอดออลายาว
พี่อ้อ
ลาเหรอ
เดี๋ยวนึกว่าเมา
ลายาว
ลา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 
อ่าพี่เอ็ม
ดำนาดำนา
อ่า
เออ
นี่นะครับ ก็เป็นความรู้สึกของแอดมินเนาะ
เมื่อวานบอกแอนอยู่ว่าลายาวนะ
แล้วเมื่อคืนพี่อ้อไปไหนมา
ไปฟิกฟิกมา
นานๆทีแกบอกนานๆที
เขาสายเดียวกัน
เรายังไม่ได้ไปเลยพี่เอ็มบอกว่าจะพาไป
ไป ไปดิ ไป
นะ
รออยู่
อะไร
ไปไหน ผมยังไม่รู้เรื่องพวกคุณคุยอะไรกันเนี่ย
อ่ะ
เออบอกนายเลย
ผมก็ยังนึกๆอยู่เนี่ย
พี่นายไม่รู้
เออ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้เขา
ฟิกฟิกอะไรคือฟิกฟิก
อะไรลุงจิม เอาไม่รู้
ไปแดนซ์เขาอยากไปแดนซ์
อ๋อไปแดน
อย่าเพิ่งบอกสิพี่เอ็มจะบอกว่าไม่รู้อะดีแล้ว
แดนซ์คือรถแห่
อ๋อ ไปแดนรถแห่ก็เลยลา
เปล่าแกไปหลกก้าดำนะ
โอ้ แมนอยู่บ่เนาะ
อืม
เอออย่าบอกเอออย่าบอกซะเรา
โลกาดำหน้า สาวออฟฟิศเป็นโลกาดำหน้านี่มันจะแมนบ่เนาะ
อ่ะไปไปไปดูข้าวไป
ไปไปดูข้าวไป
โอเ
ไป
นะก็มาเยี่ยมมายาม
ค
มากวนแอดมินนะครับผม
กันนะพี่น้อง
เบรกกระทันหัน
เออไม่ได้ยินเสียงเบรกนานมากแล้วนะคะ
แล้วก็มาเจอหนุ่มหล่อนั่ง
เสียงรถเลย
หน้าเครียดอยู่นะ
เดี๋ยวต่อไปก็จะได้ยินตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาสามล้อมา จะได้ยินเสียง
โอ้เข้มแต่ว่า
เข็มเนาะ
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นหนึ่งพุ่นหนึ่ง
นี่ยังล่ะส่องดูสักหน่อยไหมเดี๋ยว
ชะลอหน่อยชะลอหนะ
ส่องดูสักนิดนึงเราจะไม่พูดนะ
เดินไปด้วยกันนะคะ อะไรคะนี่
ทำงานเลยครับทำงานเลยทำงานเลยทำงานเลย
มาทำอะไรคะ แอบดูอะไรคะนี่
โอ้
มามาส่องดูให้ FC เพิ่นเผื่อเพิ่น
อันถามหาเปรี้ยว
เออ เอาโอเค
อะไร
ครับผมไป
ต่อไม่มีอะไร
น่าจะไปดูไอ้นี่ไง
สองสำนี้ละศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
ใช่นะคะเออโทรมาได้เลยนะคะ โทรมาได้ตอนนี้เลยนะคะ